สวัสดีครับ นี่คือการเปลี่ยนอาชีพ Master 4นะครับ นะเราจะกดเข้า NPC มาจะมี NPC ตรงกลาง map นะครับผม นะเมื่อกดไปแล้วนะครับนะให้คุณนะครับกดโอเคลงไปเลย นะครับ ตามอย่างในคลิปนะครับ จะมี NPC อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นเนี่ย เขาจะให้คุยไปเรื่อยๆ แล้วจะมีการให้ข้าม เขาเรียกว่ามอนประจำ map เลยกัน นะครับ เราจะต้องฆ่าตัวนี้เนาะ นะครับ เมื่อฆ่าตายเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะต้องไปต่อนะครับผมในเขาเรียกว่า ช่วงถัดไป นะครับ ซึ่งมอนเนี่ย ผมจะอธิบายว่ามันจะมี2ลอกนะครับ แล้วลอกที่1มอนจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ดูอย่างคลิป แต่ว่า ตรงนี้ อย่าประมาท นะเพราะว่าถ้าตายเนี่ยมันจะเริ่มใหม่เลย จากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณฆ่ามอนเสร็จจะมีการคุย NPC คุยซ้ำอีก1รอบ นะฮะ ก็จะตามไป ทีนี้จะมีมอนให้ฆ่านะครับนะพวกคุณ ดูในนี้ มอนจะออกมาเรื่อยตรงนี้นะครับ จะเป็น quest 5 นาที นะตรงนี้ ซึ่งพวกคุณเนี่ยนะฮะจะต้องอยู่ให้ครบอย่าเพิ่งออกนะ ไม่ใช่คุยเสร็จแล้วออก ฆ่ามอนเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งออก นะครับ อยู่จนกว่าจะครบ 5 นาที นะครับ เมื่อครบแล้ว นะครับ monster จะหายไป มันจะมี NPC ขึ้นมาตรงกลาง จะให้คุณกดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ถือว่าทำ quest ผ่านแล้ว1กดอีกครับ คุยไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า boss map แล้วกัน รอบ2นะ รอบนี้ นะครับ จะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามอนเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะครับ มอนไม่โหดหรอก บอสจะโหดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเตรียมปั๊มไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เข้ามาแบบปึ๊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 บนะในกรณีที่เป็นสายอาชีพนะครับ ที่มี damage ค่อนข้างเบา จะต้องระวังเรื่องนี้นะครับ เนี่ย ฆ่าไปเรื่อยๆครับเมื่อเสร็จแล้ว นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คุณคุยกับ NPC อีกหนึ่งรอบ นะครับ นี่นะฮะก็จะขึ้นนะครับ อย่างที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้ข้างต้น นะครับ ก็ process ออกมา นี่คือเปลี่ยน Master 4เสร็จแล้ว สมบูรณ์นะครับ เมื่อคุยเสร็จ นะครับ คุณเองสามารถเช็คได้โดยการกด Ctrl แล้วก็ A นะครับ ซึ่ง อธิบายตรงนี้ว่าใน Master 4นะครับ คุณจะ ต้องเลือกเล่น skill นะครับ เพราะว่า Master เนี่ยจะ support ในเรื่องของ skill และก็ status นะครับ เมื่อจบมาเนี่ย คุณก็จะได้นะครับในส่วนของรี Master มานะฮะโดยการกดตัว K เพราะฉะนั้น หากสงสัยนะครับก็ สอบถามได้ นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ